ทักไปบอกครูว่าครูคะหนูขอโอนเงินสองรอบได้ไหมโอนมัดจำก่อนแล้วก็สิ้นเดือนเงินเดือนออกเดี๋ยวโอนอีกก็โอเคซึ่งดีใจมากกลัวตัวเองจะทำให้เพื่อนช้าพยายามอัปเดตให้มันทันความกังวลที่เรากังวลว่าเราจะไม่ได้ครูมิ้นไปช้าๆแล้วตรงไหนไม่ได้ครูก็มาบอกทีละจุดละจุดอุ่นใจในการเรียนมากแล้วคิดว่ากลับไปอ่ะต้องทำได้แน่นอน
ในนี้ใครส่งฟรีบ้างคะ ใครเก็บค่าส่งเพิ่ม ถ้าเก็บค่าส่งเพิ่มเนี่ยจะปิดการขายยากกว่า จริงๆแนะนำเลยบวกค่าส่งอะค่ะ เข้าไปในราคาสินค้าจะง่ายกว่า
มันจะมีทริคบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ เช่น ใส่จุดยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราไม่เคยรู้เลยว่าต้องทำอย่างนี้หรออะไรเงี้ย ไอ้ตรงที่ก๊อปสำเนาก็เพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะก็คิดว่าจะเก็บตังค์ไปเรียนคอร์สอื่นด้วยเหมือนกัน จริงๆครูมินสอนช้านะคะ เราไม่เข้าใจตรงไหนเขาก็ยังรอเราอยู่
การพูด การกดถูกใจ การพิมพ์ค้นหา และการหยุดดู มีสี่อย่างนี้ที่เอาไว้เก็บความสนใจของระบบ Facebook เพราะฉะนั้นลูกค้าเราอะพูดถึงอะไร ค้นหาอะไร แปลว่าเราจะต้องยิงคำนั้นค่ะ
ชอบหัวข้อเรื่องเรียวเวลาเราลงอะไรก็ตามแต่มันต้องสดจริงๆมันจะปังที่มันประดิษฐ์หรือปรับแต่งปิดกั้นการมองเห็นของเรา
แอดแพง
แอดแพงด้วย
ดีใจที่ได้มาเรียนค่ะ ที่ ad เรามันไม่ปัง ยิ่งทำยิ่งพังเรียนกับครูมินต้องปังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเข้าใจมากขึ้น